นี่ลมแรงมากครับทุเรียน มีสิทธิ์ร่วงได้ดูครับ นี่มันเริ่มขึ้นหนามแล้วนะ สวยเดี๋ยวเราจะมาถอดกระโปรงสาวๆกันได้ไม่ใช่กระโปรงทุเรียนนะครับ เพื่อให้เขา ขึ้นรูปขึ้นสวยไม่หงิกงอครับการขยาย กระโปรงทุเรียนไม่ใช่กระโปรงสาวนะไปถอดไม่ได้เดี๋ยวเขาตบเรา โอเค นู่นด้านบนนู้นนะที่เราจะถอด นี่ครับที่เรียกว่ากระโปรงอะไรคือดอกก็จะช่วยเขาถอด ตอนไหนที่ดึงได้ก็ดึงนะอย่าไปฝืนที่ดึงไม่ได้เหมือนเขาสาวครับถ้าเราไปฝืนเขาไม่ยอมมันก็จะ ทำให้มันหลุดมันร่วงมีปัญหาเนาะแต่ช่วยถอดทุเรียนนี้ เพื่อให้เขาขึ้นรูปสวยงามมากขึ้นเก็บโตได้ มันก็มีประโยชน์อยู่นะช่วยถอดหน่อย เพราะบางทีการสลัดถอดธรรมชาติมันก็ ยุ่งยากอยู่เหมือนกันเนาะแนววันเนี่ย ถอดออกได้ ลูกก็จะไม่เป็นจระเข้ไม่เป็นอะไรทุเรียนจะขึ้นสวยนะครับ เพื่อนก็ทดลองดูเนาะ อาหารสมบูรณ์เนาะ จะขึ้นลูกอื่นขึ้นมามีลูกเล็ก อันนี้เอาออกเลยนะ นี่คือถอดเสร็จแล้วนะครับ ถอดเมื่อกี้เนี่ย ใช้มือจับสองอันนะครับจับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่หลุด ต้องระวังขั้วเขาหลุดนะการถอดกระโปรงทุเรียน เหมือนถอดกระโปรงสาวๆครับจะต้องระมัดระวัง นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งกันเยอะ นี่ก็ยังรอการบานนะครับ นี่ก็บานไปแล้วหล่นเหลือเป็นหางแย้ไหมแล้วนะครับก็ขึ้นลูก ขึ้นหนามแล้วแต่ละต้นนี้เนาะ นี่ผมช่วยถอดหมดเลยครับกระโปรง ก็จะรอขึ้นเป็นหนามเป็นไข่นกกระทานะครับ ก็ช่วงนี้การให้น้ำก็ระมัดระวังกันดูที่พื้นภาพพื้นที่ครับแต่ผมให้8 นาทีนะครับ น้ำมากไม่ได้นะครับดอกหางแย้จะหล่นดอกทุเรียนจะหล่นก็จะสลัดดอก ครับสภาพอากาศด้วยส่วนหนึ่งเนาะแต่ส่วนใหญ่มาจากน้ำนี่แหละ นี่ดูตัวนี้ครับที่เขาจะถอดหล่นนี่ ถ้าไม่สมบูรณ์ก็จะหล่นครับเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องปกติครับเพิ่งผมไม่ได้แต่งดอก ถ้าแต่งดอกมันจะไม่ชิดขนาดนี้ โอเคครับเพื่อนๆเหตุผลที่ต้องช่วยถอดกระโปรงครับเพื่อจะลูกทุเรียนเขาออกมาลูกสวยครับหนามมันจะได้สวย เนาะมันจะไม่หงิกไม่งอ โปรงบางทีมันจะบังคับทำให้ ทุเรียนเบี้ยวได้นะครับถ้าเราไม่ช่วยถอดออก มันเป็นเหมือนวงแหวนรัดนะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปใหม่ครับ จากเราไป ถอดกระโปรงสาวทุเรียนมาครับวันนี้ก็มา อาหารเที่ยงกันนะครับผมกับตำซั่วครับ ปลายั่วเนาะ ยุโรปก็รักษาสุขภาพนะครับ อากาศหนาว ดูแลตัวเองให้ดีนะครับผมเดี๋ยวจะปวดกระดูก